สวัสดีค่ะท่านผู้ชมบ่ได้พบหน้าพบตากันเลย รู้สึกว่าคิดถึงค่ะ คิดถึงอย่างแฮงบ่ได้เจรจาพาที่บ่ได้มาเว้ามาว่าคือเนาะคือฮอด เอฟ ซี ท่านผู้ชม ไปวัดมา ไปวัดมาแต่เช้า <coughs> มาแล้วก็ไปวัด ปุ่นอีก เพิ่งกลับมาจากวัดค่ะ ไปนอนเว้นวัด <laughs> กับแม่ซี่แม่วัด เพิ่งเข้ามา เอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะ มาด่วนๆปิดปิดอันนั้นเนี่ยลูก เปิดเบาๆให้หน่อย เสียงพัดลมมันดังมากเลย สิบ่ได้ยินเสียงยาย เอาเบอร์เบาๆ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมกับทางมาตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอค่ะเนาะไปเบิ่งหวยคนอุตรดิตถ์เซียนอุตรดิตถ์นำกันเนาะค่ะเนาะให้แนวทางเข้ามาสิเป็นจังใดท่านผู้ชมเซียนอุตรดิตถ์งวดก่อนนี่ รู้สึกว่าสิบ่เข้าเนาะค่ะเนาะ ไม่เข้าเพิ่นให้วิ่ง วิ่งสามตัวบ่ถูกสามศูนย์สี่ เข้าบ่ หนึ่งตุลาเข้าบ่ท่านผู้ชม ออกหกห้ากับเก้าห้าแม่นบ่ มีจับคู่เก้าศูนย์ หลักร้อยร้อยก็ไม่ถูกมันเป็นหก อะไรหกหกห้าเนาะ บ่ถูกเอา ข้อมูลเก่าที่เพิ่นส่งเข้ามาให้ค่ะ งวดวันที่สิบหกนั่นออกตัวใด ออกสามเจ็ดบ่ ฮะ สามเจ็ด เจ็ดสามบ่ อ๋อสาเข้าเข้าเข้าตัวนี้เอางวดเขางวดบ่เข้าเนาะค่ะเนาะ ข้อมูลที่เพิ่นส่งเข้ามาให้ กันยาติดบ่ ก็หกศูนย์บ่ หกศูนย์หกบ่ กันยาน่ะ น่าจะเข้าอยู่เนาะ ถ้าผิดถูกท่วงเข้ามาค่ะท่านผู้ชม หนึ่งกันยาน่ะออกหกศูนย์หกบ่ หรือออกตัวใดเพิ่นให้แปดหกศูนย์ แล้วตัวนี้ให้สี่เจ็ดหนึ่งเข้าที่เจ็ดเจ็ดสามเนาะก็เข้าเนี่ย เนาะ งวดที่ผ่านมาบ่เข้าค่ะ เอางวดนี้สิได้ตัวใดนี่เพิ่นส่งเข้ามาให้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอค่ะ เนาะ เจ็ดหนึ่งแปดเพิ่นให้ค่ะงวดนี้เจ็ดหนึ่งแปด เดี๋ยวเจ๊แดงว่าเลขสวยงามเลยน่าจะเข้าในงวดนี้เนาะตรงกันกับหลายเจ้าอยู่ค่ะ ตรงกันกับหลายเจ้าอยู่เนาะ ผู้ใดมาว่าเจ๊แดง ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยบ่ถูกค่ะมีสี่มีหยัง โอ้ยบ่ถูกจังใด ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเจ๊แดงก็เว้าจำจำอยู่ศูนย์เนี่ยตำแหน่งที่หกเนี่ย มันชอบมาแตะบนบอกแล้วว่าชอบมาแตะบนตั้งแต่กติดหกบนเขาเจ้าให้หกล่างมา เอาเลขทั้งใดมาให้เจ๊แดงเบิ่งว่ามีสี่ไม่หนึ่งมีสามอีหยังประมาณนี้ล่ะ ซึ่งมันไม่ใช่สามไม่มีสามตัวนี้ไม่มีจุดหวยมันใช่นะคะ นี่ของเจ๊แดงท่านไปดูของคนอื่นมาหรือไร นี่เข่าหกก็หกหานะคะเนาะ ตัวนี้มันชอบเข้าแต่ล่างเจ๊แดงบอกว่านะ แต่มันก็มาเก้าห้าไม่ถูกแต่ว่าสามตัวนี้มันเข้าแน่นอนไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง งวดนี้ลงคลิปไปแล้วอันนี้หมายถึงงวดที่ผ่านมาเด้อนี่ชี้แจงจังหน่อย เอฟ ซี ว่างวดก่อนไม่ถูกมันมาอีหยังให้ท่านไปเบิ่งที่ใดมา ถ้าเบิ่งของเจ๊แดงมันก็ต้องมีหกค่ะ ท่านไปดูที่ไหนมาเนาะ แล้วมาว่าของเจ๊แดงไม่ถูกมันไม่ใช่เนาะ อืม เดี๋ยวสิเขียนให้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ เขียนให้เพิ่นจับคู่ให้ตัวไหน โอ้ยสวยงามหนาเขาแน่นอนเขาแน่นอนค่ะตรงกันกับเจ๊แดงมากเลย เนาะ หลักร้อยเพิ่นให้มา หลักร้อยกันเทียลืม หลักร้อย หลักร้อยขอโทษขออภัยมากคำมากหมด เจ๊แดงผ่อนๆเดจักหน่อย บ่สบายเอาชีวิตเอากำลังเจ้าของไว้ก่อน ห่วงแต่เวียกแต่งานอยู่แต่หน้าจอไหล หลักร้อยได้แค่สองศูนย์แปดค่ะ สองศูนย์แปดนะคะ เพิ่นจับคู่ให้ที่ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ตัวมันดังอยู่ที่นี่ เอา โอ้ย ท่านผู้ชมเจ๊แดงสิเขียนตัวใด สิเจ็ดสี่ตัวเก่าซั่นแหล้วมันสิออกเจ็ดสี่นี่บ่ห ให้กำลังใจกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ อย่าว่ากัน ให้กำลังใจคนที่ทำงาน ตั้งใจทำอยู่บางทีมันสมองมัน บ่คือคนหนุ่มปานใดเนาะ เจ๊แดงก็จะตามสบายสไตล์ของเจ้าของ บ่มี บ่มีเก๊ก ทุกมื้อบ่มีเก๊กบ่คือทำใหม่ๆเนาะ ทำใหม่ๆนี่เก๊กท่านั่นท่านี่บ่ถึ <coughs> บ่ถูกถ่ายใหม่ <coughs> บ่ถูกตัดต่อใหม่ ทุกมื้อบ่มีเก๊กมีกักบ่มี อันแอป <coughs> บ่มีแอปเนาะค่ะเนาะ ค่ะเบิ่งแคปหน้าจอไว้ค่ะ เพิ่นสิเด่นตัวใด <coughs> เจ๊แดงวงให้ ตัวเพิ่นเด่นเนาะเนาะ ถ้าว่าเขียนผิดเจ๊แดงเดี๋ยวให้เบิ่ง ให้เบิ่งที่เพิ่นเขียนมาให้นะ <coughs> ให้เบิ่งกันชัดๆอีกที เดี๋ยวสิว่าเจ๊แดงเขียนผิดเนาะ บ่น่าจะผิดนะคะ เพิ่นเด่นให้เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง <coughs> เจ๊แดงว่า ฟันธงไปเลย โอ้ยยังตัวหนึ่งที่เพิ่นบ่อันนั้นนะ ยังตัวหนึ่งที่เจ๊แดงชอบเพิ่นบ่ เพิ่นบ่นั่นให้ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย เออมานี่ ตัวนี้ค่ะที่เจ๊แดงมักนะ แต่เข้ากับอัน พ่อใหญ่ใจบุญนั่นคือศูนย์แปดอยู่เนี่ยเนาะ ศูนย์แปดอยู่เด้ แมน มีศูนย์แปดอยู่ค่ะ เอา เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อกันหมดทุกคนแหละค่ะไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าจะออกตัวไหนแม้แต่ซองละแสน โอ้ยซองละแสนซองละแสนซองละเจ็ด คักคนเข้ากลุ่มเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทประมูลมาได้ซองละแสน น้ำตาย่อยสองมือแล้ว ค่ะ ค่ะสั่งซื้อครีมมาได้อันเดียวดึงเดียวก็ขายนะคะ นี่ค่ะกลางคืนค่ะอยู่ในห้องตลอดไว้ท่ากลางคืนค่ะ ใช้ได้ถึงสองเดือนนะคะเจ๊แดงใช้ได้ถึงสองเดือนครีมสีขาวก็หกร้อยครีมสีกลางคืนก็หกร้อย อ่าท่านจะบำรุงกลางคืนก็ได้กลางวันก็ได้ค่ะ มันก็ดีตามส่วนถ้าได้ครบสูตรมันก็จะดีมากๆพร้อมสบู่พันสามร้อยบาทนะคะสบู่สีส้มสีขาวได้ค่ะสบู่เจ๊แดงคนเดิมลดฝ้ากระจุดด่างดำ ไปด้วยกันเลยพันสามร้อยบาทแล้วแคลเซียมแคแม็กค่ะห้าร้อยบาทค่ะสองกระปุกลดให้เก้าร้อยเลยค่ะถ้าเอาคู่นี้นะคะเอาคู่นี้ลดให้เก้าร้อย เอาคู่นี้ก็ลดให้เก้าร้อยเหมือนกันค่ะ นะคะปกติสี่ร้อยเก้าสิบค่ะสี่ร้อยเก้าสิบตัวนี้ห้าร้อย เอาสองคู่ลดให้เลยค่ะเอาสองชุดนี้ลดให้เลย เอาคู่นี้ลดให้เลยเก้าร้อยบาทหรือคู่นี้ลดให้เลยเก้าร้อยบาทค่ะ เนาะในช่วงโปรนี้จัดส่งฟรีค่ะ ฟรีเรียบริ่งเร็วไวนะคะเนาะ เรียบริ่งเร็วไวของสินค้าขายดีอันดับหนึ่งมึนตาม ขาตามมือตามนั่นมึนชาตามมือตามขาแก้ผลได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ มึนขาเพราะว่าเป็น อาหารเสริมค่ะอาหารเสริมทุกส่วนในร่างกายเลยแต่กินแล้วสายตาท่านจะดีมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมด้วยน้ำมันสิบสองออยพัดสิบสองชนิดนี้เสริมสร้างบำรุงร่างกายพร้อมแห้งแรงน้อยกินข้าวแซ่บวาดกินข้าวแซ่บนอนหลับเนาะค่ะเนาะ เบิ่งหวยเซียนอุตรดิตถ์ขอบคุณเซียนทุกเซียนค่ะเซียนชัยยาเซียนหนองคายเซียนอุตรดิตถ์เซียนผู้ใหญ่ใจบุญขอสามตัวเพิ่นบ่ทันอ่านไลน์อยู่เพิ่นไปเฮ็ดหยังอยู่เพิ่นบ่ใครได้อ่านไลน์เนาะค่ะเนาะเออก็งวดนี้นะวันนี้เด็ดตัวจริงมาเจท่านผู้ชมเบิ่งนะนี่ค่ะอ๋อเพิ่นเด่นหนึ่งกับเจ็ดเนาะค่ะเนาะถ้าเจ็ดก็เจ็ดหนึ่งมาด้วยกันบ่เอาขอให้มาด้วยกันเจ็ดสี่เจ็ดห้าเด้อค่ะเด้อเจ็ดแปดอีกตัวหนึ่งที่เจ๊แดงชื่นชอบเนาะงวดที่ผ่านมาหลุดเซียนอุตรดิตถ์งวดที่ผ่านมาหลุดแต่งวดนั้นไม่หลุดนะคะมีศูนย์หกแล้วก็มีสามเจ็ดเนาะเนาะเอางวดนี้ก็จัดไว้มากตัวใดจัดไว้แล้วเจ็ดสี่เจ๊แดงเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดนะคะเนาะเอาท่านผู้ชมเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปน้ำกันค่ะอ่ะเจ็ดแปดขอให้ออกเจ็ดแปดเจ็ดแปดจัดการไว้เรียบร้อยแล้วเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เรียบร้อยแล้วค่ะขอให้ถูกขอให้รวยขอให้ปังในงวดนี้เด้อเนาะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามฟังจนจบขอให้ท่านรวยรวยเงินทองมั่งมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุขมื้อนี้วันพระขอตัวไปทำหน้าที่พระพุทธศาสนาก่อนนะคะหาดอกไม้ขึ้นไหว้พระไหว้เจ้าก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ